โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Gaming ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม PUBG New State นะครับ เนื่องจาก PUBG New State เนี่ยมันมีการ X นะครับ กับนี่เลย ซึ่งเมื่อกี้มันให้กล่องฟรีมา 3 กล่องนะครับ แต่ว่าผมเปิดไปเนี่ย เปิดไป 3 กล่องละ เปิดไปเสร็จละ ได้นี่มาเว้ย เอาเปิดดิ นี่ ทรงผม คือแบบมันประเดิมมาให้เราทรงผมมาแล้วอ่ะทุกคน แล้วเรามีเหรียญไก่นะครับ เหรียญชิคเก้น นะ อยู่ 237 เหรียญ แล้วแบบมันเปิดหัวมาให้เราแล้วอ่ะ คือสิ่งที่เรายังขาดอยู่นะครับ มีแค่เนี้ย ชุดนะ ชุดนี่กับท่อนล่าง แค่นี้เอง ขาดอยู่แค่2ชิ้นนะ คือไอ้ดาบเนี่ยไม่จำเป็นต้องถือก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ผมขอแค่2ชิ้น แค่นี้เท่านั้น กับเหรียญ237 เหรียญ เราน่าจะเปิดได้ประมาณ ถ้านับเป็นกล่องนะ เป็นแบบเปิดทีละ10กล่องเนี่ย ประมาณ 5 ครั้ง 5 ครั้งก็นับเป็นประมาณสัก50 กล่อง 50 กล่อง มันเปิด10 ครั้งมันจะบวกอีก1กล่องใช่ไหม ก็น่าจะได้ประมาณ55 กล่องนะ แล้วก็ยังเหลือเหรียญเปิดทีละครั้งได้อีก กับขาดชุดอีกแค่2ชิ้นน่ะนะ แต่ว่าสีแดงมันก็เยอะนะเนี่ยเราอาจจะแบบต่อให้ได้สีแดงก็อาจจะมีเกลือเยอะอยู่นะครับ ก็มาคิดว่าประมาณ55กล่องนะ ประมาณ5เหลืออีก แล้วก็เหลือเปิดอีกทีละกล่องอีกเยอะอยู่นะ ก็ตีสักประมาณสักว่า60กว่ากล่อง เรามาดูกันว่าเราจะได้ไหมนะครับ ไป เดี๋ยวประเดิมก่อน ใส่เซตก่อน นี่ใส่เซตนี้ก่อน สิ่งที่จะได้อยากได้สองอย่างนี้ เอาชุดก่อน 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 ชุด ไป กดตอนเผลอ10 กล่องแรก เสียไปแล้วนะ ตี10เหรียญไก่ มี skin ปืนด้วยนะ แต่ว่าไม่ต้องการเท่าไหร่ ไป โอ้โห กล่องนี้เกลือจัด ฟ้ามาเลยอ่ะ โอ้โห กล่องแรก 10 กล่องแรก มาแล้ว ล่อกูแล้ว ล่อกูแล้ว สีชมพูอันนึง โอ้โห มันต้องเป็นที่กราฟิกแน่ๆเลย เฮ้ย แต่กราฟิกหน้าล็อบบี้เราปรับไว้สูงสุดนี่ เนี่ย หน้าล็อบบี้ ปรับสูงสุดแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราปรับสูงสุดให้หมดเลยไป นี่ นี่ ต้องเป็นที่กราฟิกแน่ๆเลยเป็นแบบนี้ มาใหม่มาใหม่มาใหม่ ชุดมา โอ้โหมันช้าอะไรขนาดเนี้ย ชุดกดไว้ไม่ตั้งตัว ไม่โดน <laughs> กดไม่โดนเฮ้ยมันกดซื้อยากจังวะ เกมจะขายไหมเนี่ย จะขายไหมถามแค่นี้ ไปโอ้ ข้ามเลย เฮ้ย ได้ถุงมือมา ไม่คุ้ม ถุงมือนี้เราไม่ได้ต้องการนะ เปิดเราไม่มีอีโก้อ้าวสแก ไปโอ้โห โอ้โห โอ้โห กล่องไม่มีสีแดงเลยเหรอ นี่คือแบบหลอกเอาทรงผมมาให้เราดีใจใช่ไหม ฟ้า 3D ติด นี่รอบที่4นะทุกคน โอ้โหเหรียญหนูเก็บมาเป็นเดือนนะเฮ้ย ถามจริงเหอะ โอ้โห หรือต้องเปิดทีละรอบก่อน เปิดทีละกล่องก่อนเปิดทีละกล่องก่อน สักยี่ไปเลยโอ้ ครับ เหลือเชื่อนะ โอ้โห หลอกให้ดีใจนะไอ้3กล่องแรกมันหลอกให้เราดีใจนะ จะได้แบบเสียตังค์เปิดกล่องใหญ่กันเฮ้ยมาแล้ว ทีมบู ปั๊บ เอ้ย Pirate Captain Jacket ไม่ได้ต้องการปะ ไหนเมื่อกี้ได้ตัวไหน โอ้โห มันอยู่ในเซต นี้ ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย เอามาทำไม เอามาทำไม นะ ทีละกล่อง ฮึบ โอ้ สภาพ เปิดฝั่งซ้ายก่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกล่องนี้สีแดงทุกคน ขอชุด ไม่ก็กางเกง ไป ไป มา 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 โอ้ย มันไม่ได้ซ้ำนะทุกคนทรงผมเนี่ยมันเป็นคนละทรงนะ นี่ ที่เรามีคืออันนี้ที่ใส่อยู่แต่ที่เราได้เมื่อกี้คือทรงนี้ <laughs> เอามาใส่กับชุดนี้เป็นของตัวผู้ชายนะครับนี่เป็นทรงผมตัวผู้ชาย <laughs> ไม่เอาเล่นตัวผู้หญิงขอเซตนี้ขอเซตนี้ฮัลโหล นะขอเซตนี้นะไปฮึบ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 กดไม่ได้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 มึงจะให้กูซื้อไหมมึงจะให้กูซื้อไหมมึงจะให้กูซื้อไหม โอ้ยชีวิต สับศอกเปิดทีละกล่องมาดิ เมื่อกี้เปิดซ้ายไปแล้ว เปิดขวาบ้างเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดทีละกล่องมันดีอะทุกคน <laughs> ชุด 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 มา มา ชุด อ้อกระเป๋าเวลหนึ่ง ขอชุดดีขอชุดดี ขอชุดหน้า เหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆ เหลือเชื่อนะเหลือเชื่อนะ มา ต่อกันเปิดว่าไม่มีโก้ เปิดว่าไม่มีโก้เปิดว่าไม่มีโก้ เปิดว่าไม่มีโก้ สอง เมื่อกี้แง้มซ้ายแง้มขวาไปแล้ว นะ เราต้องรอวิธีรอบนรอบน40 ปีวนมาสิแง้มซ้ายแง้มขวา แง้มคู่ โอ้สีชมพูเฮ้ยแต่มีโอกาสมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น สีชมพูมีลุ้นอยู่มันเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ ป๊าบแดงนั่นไง มาแล้ว มาแล้วแล้วขามาแล้วเหลือชุดเหลือชุดเหลือชุดขอชุดขอชุดอ้อยท่าถือดาบเอ้ย ขามาแล้วทุกคน ได้ขามาแล้ว เหลือ13กล่องเปิดได้อีก3กล่องเท่านั้น เราขาดชิ้นเดียว ขาดชิ้นเดียวขาดชุด ขาดชุด ขาดชุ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 ดเราเปิด ซ้ายก่อนมาแล้วขวาก่อนแล้วเปิดตรงกลางตอนนี้เราต้องทำพิธีย้อนกลับเปิดแง้มขวาก่อน มันเศร้านะมันเศร้านะมันเศร้านะ เปิดขวาก่อนแล้ว วิธีย้อนกลับมันจะเกลือก่อนไงแล้วเดี๋ยวมันก็ไปดีกล่องสุดท้ายที่เราเปิดแบบ double เราหลุด2กล่องพอดีกล่องนี้เปิดซ้ายก่อนแง้มดูวึบ ถ้าซ้ำใจ ขอเหอะกล่องสุดท้ายทุกคน กล่องสุดท้าย หมดแล้ว หมดแล้วจริงๆ เปิดแล้วมีโกะ ข้ามเลย <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ยดูดิมันให้เราค้างและช้ำใจได้ผม ได้ <laughs> เฮ้ยมันเหลือชุดเหรอ ได้ผมได้ท่อนล่าง ขาดชุด ได้ผมทั้งตัวผู้หญิงผู้ชายเลย ขาดชุด โอ้ไม่จริง <laughs> ผลประกอบการวันนี้เกลือจัด ไหนมีอะไรให้เรา ก็ไม่เกลือมากนะเราต้องการของ3ชิ้นเราได้2ใน3นะ ได้รับรูปโปรใช่ไหมอันนี้ ติดตั้งเลย ได้รับรูปโปรนะแล้วก็กินไก่ในประเทศระยอดได้เท่าไหร่อ่ะ ได้เท่าไหร่ไม่บอกด้วยเอาชีวิตเราไปเวลา60นาทีโอ้โห Jesus Christ อ่ะวันนี้ผลประกอบการเราได้แค่นี้อย่าหาชุดดำๆมาใส่ให้มันเข้าๆนะ นี่ <laughs> ไม่ได้ป่ะโอ้ไม่จริง <laughs> ทุเรศอ่ะ ทุเรศจัดเลยอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอเคนะวันนี้ถือว่าเรามีแค่นี้เปิดมาเยอะมากๆเกลือมากเลยนะเพราะได้แบบสีฟ้าไปหลายกล่องเลยนะ เห็นแล้วแบบหงุดหงิดอยากเสียตังค์เลยว่ะ <laughs> โอ้กล่องละ 4,000 เลยนะ10 กล่อง 4,000 ซึ่งแบบดูราคา เติมในเว็บมันก็ถูกกว่านี้แหละแต่ว่าแบบ ถ้าเปิดครั้งละ 4,000 ก็คือแบบ กล่องละเกือบ 400-500 เลยนะ ค่อนข้างแพงครับก็มีเวลาเหลืออีกประมาณสัก20วัน เดี๋ยวจะเก็บเหรียญ winner winner chicken dinner เหรียญไก่เนี่ยเดี๋ยว <coughs> จะเก็บไปถึงวันสุดท้ายนะแล้วค่อยมาเปิดอีก10กล่อง10กล่องทีเดียวดูด้วย20วันเนี่ยผมจะเก็บเหรียญแล้วก็มาแลกชุดได้ เยอะน้อยขนาดไหนครับแล้วก็ติดตามชมคลิปหน้าแต่ละคลิปนี้เราเป็น <laughs> 2B คนจนไปกันนะ <laughs> ช่วงนี้รู้สึกถูกโฉลกอะไรกับสีดำเหลือเกินนะ แล้วขนาด Among Us เนี่ยเปิดได้รูปโปรูปตัวสีดำฉายาตัวสีดำ ไอ้นี่ชุด เปิดได้2รอบ2อย่างขาดชิ้นเดียว จริงๆมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ PUBG New State การเปิดกล่อง <laughs> สำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม เกลือนะเศร้านะ